เริ่มกางมุ้งกี่ปีแล้วครับแต่ก่อนไม่มีกางมุ้งนะ
แต่ปีที่แรกนะครับ
ตัดทุกปีป่ะครับ
ครับผมตัดทุกปี
ตัดเลย
ครับตัดทุกปี เป็นพันธุ์พื้นบ้านพันธุ์บักทันป่าเฮานี่ ครับแต่ว่าเฮาก็คันมันขึ้นมาเฮาก็ลีออก ปี 3ปีที่ 4ปีที่ 5นี่เด้ปีที่เก็บมาแล้วก็มาทับออกแล้วก็เอาไปเพาะ
ครับผมสบายดีครับท่านครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โทรหากันใหม่ครับท่านครับพวกเอง
เอาแบบบุ้งนุ่งไหมน้องเนาะ
ๆ
นมส้มสวนมะทัน ที่เทศบาลโพนจะจัดขึ้นแล้วก็ มาชิมพุทราหวานๆพุทรานมบ้านโพน ขอให้มาเยอะๆนะครับ
ครับนายกครับสวัสดีครับ
มาแลนดี้แล้วก็มุดมุ้งบายนมชมสวนมะทันในเขตเทศบาลโพนชมสินค้าถึงซีครับ
อันนี้ก็ลงทุนเยอะอยู่เนาะแต่ก่อนเป็นไม้เนาะ
ครับ ครับ
ผุ
เดี๋ยวนี้นี่รอบ6ปีเนี่ยก็เลยเคลียร์มา40 ต้น
ตรงกลางหน่อยตรงกลางหน่อย
ครับ140ต้น
ยังไม่กลางโอเคพอ
140 ต้น
เดี๋ยวเจอกันในงานนะคะ
ครับผม
ครับผมครับผม
เดี๋ยวจะไปกิน
ขอถ่ายรูปภาพนิ่งกันนะคะยิ้มได้ค่ะหนึ่ง
ครับ อ้อมไว้ เดี๋ยวที่นี่ก็เอาไปเลี้ยงอีกนึกอยู่บ้านโพนนี่ปลูกมาได้36ปีแล้วเอาใหม่ทุกปี
นึกว่าทำสระ
ครับเขาว่าทำสาวปูนพุทรานี่ครับ มันก็สิติดเบิดไปแต่เงิน เลี้ยง
พรุ่งนี้เนี่ย
เพราะว่า
จะโดนใช่ไหมคะ
พวกนี้ มันก็จะไม่ นะคะตัวนี้สายน้ำผึ้งค่ะ
อันนี้บอกว่ามันกินดี
จ้าพอดีจิ้มกับไฟเหมือนผลไม้ทั่วไปนะคะไม่จะไม่เจอ
เป็นพื้นหนึ่งร้อยแบบพันแบบ
ค่ะ
แอปเปิลไม่มีแบบ
แอปเปิลนี่มันเป็นพันธุ์โบราณแล้วนะ
อันนี้ ก็นี่ไงแอปเปิ้ล
ไม่ใช้แล้วใช่ไหม
เขาเรียก
หวานอ่ะมันเหมือนไม่เหมือนนมสด
ตัวนี้จะเป็นนมตัวนี้จะเป็นนมสดนะคะตัวนี้จะเป็นสายน้ำผึ้งค่ะ ส่วนมากจะออกแล้วแต่ว่ามันลูกค้าไม่ค่อยนิยมนะคะมัน คุณผู้สวยเหมือนคนแล้ว
ไม่อยากกิน
เนาะราคาหน้าร้านถ้าเป็นราคาส่งก็อีกราคาหนึ่งค่ะไม่ค่อยเป็นสี่ค่ะ
ครับหนาวได้หนาวเยอะ หนาว
เขาตัดฤดูกาลหนึ่งมันจะตัด บางคนตัด ห่างๆนะ ไม่ค่ะช่วงนี้ยังไม่ได้เก็บมาประมาณ
เดี๋ยวก็มีคนไลน์ก็มีเฟซบุ๊กก็มี
มากถ้าจะทำก็แบบลูกสาวนะลูกสาวก็
ไปกินมาถึงนี่
ไม่เอา
กันอะไรกี่กิโลนะ
นะของนู้น3
ไม่ได้
ไร่ค่ะ ก็ดีให้ค่ะของไทยบ้านโพนเองนั่นแหละค่ะแบบสวนของพี่ของน้องบ้าง
หนาแล้วก็
ค่ะ
ผ่อนแล้วก็วาย
ถ้าบางปีปีไหนมันออกจากหัวปีหน่อยก็
มีนา
ปีนี้คงอยู่ที่กิโลละ40 บาทค่ะ
สูง40เนอะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวตอนกลับหนูมาแวะเอาดีกว่า
ตอนกลับดีกว่า
ได้ค่ะ
จะได้ไม่
ฤดูกาลแล้วค่ะ
หมดเดือนไหนคะ
หมดประมาณเดือนปลายเดือน
ทิศทางตลาดก็มี2ลักษณะครับก็คือ ตลาดล่างกับตลาดบนนะครับตลาดบนนี่ทางกลุ่มพุทราแปลงใหญ่จะทำกับ ไปรษณีย์ไทยนะครับของบริษัทไปรษณีย์ไทยในแบรนด์ทันสุขครับ ปีนี้ก็นัดคุยกันวันที่ 28 พฤศจิกา ทางผู้บริหารไปรษณีย์ก็จะลงมาที่สหกรณ์การเกษตรคำม่วงมาคุยกับคณะกรรมการแปลงใหญ่ในเรื่องของการทำตลาด ครับตลาดบนนะครับและตลาดล่างทีนี้ก็จะมีลง ตามหมู่บ้านนะครับสหกรณ์ ก็แปลงใหญ่เนี่ยก็มีลงชื่อว่าลงสหกรณ์ อยู่ที่ข้างหลังเทศบาลนะครับก็จะรับ ออเดอร์จากตลาดไทยตลาดศรีเมืองราชบุรี แล้วก็ตลาดขอนแก่นอุบลนะครับ ทั่วประเทศนะครับที่จะเข้ามาก็มีประมาณ18ลงนะครับฤดูกาลนี้ ก็จะเริ่มเปิดไปตั้งแต่ช่วงเดือนธันวา นะครับการเปิดลงนะครับ
แนวโน้มการตลาดมากขึ้นหรือน้อยลงกว่าปีที่แล้ว
ปีนี้นี่คึกคักนะ